สะพานใหม่ สายหยุด วัดพระศรีมหาธาตุ คูคต คูคต สถานีต่อไป แยกคปอ Next station แยกคปอ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่ามาเรียในวันนี้นะคะ ที่สถานี รถไฟฟ้า bts คูคตค่ะ เปิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา เปิดมาหลายวันแล้ว คุณย่าก็ ต้องมาฉลองสถานีใหม่ เพราะว่ายังอยู่ในโปรโมชั่นคือรถไฟฟรีค่ะ วันธรรมดานะคะ ที่จอดรถบริเวณเหล่านี้นะคะ จอดได้ 600 คัน รถเต็มหมดเลยนะคะ เพราะว่าผู้คนนะคะต่างๆนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียง หรือที่อยู่นครนายกก็ตามนะคะ อยุธยาก็ตาม ต่างได้มาขึ้นใช้รถไฟฟ้าสีเขียวที่นี่วันนี้วันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คุณย่าถึงจะได้มีสิทธิ์จอดรถในชั้นล่าง เพราะคนจะไม่ได้เข้ากรุงเทพมากเกินไป คุณย่ากำลังจะพาไปขึ้นบันไดเลื่อนกัน ติดตามคุณย่าค่ะ คุณย่าขึ้นบันไดเลื่อนมาให้ดูแล้วนะคะ ท่านใดที่จะมาขึ้นนะคะรถไฟฟ้าที่สถานีคูคตที่นี่นะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะอันตรายมากเลยค่ะเพราะว่าบันไดเลื่อนเร็วมากให้มาใช้บริการลิฟต์นะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะหรือเด็กๆก็ตามที่แบบซนๆนะคะกรุณาใช้ลิฟต์ค่ะใหม่สะอาดเรียบร้อยมากตามคุณย่าต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าอากาศที่อำเภอลำลูกกาเนี่ยนะคะตามปกตินะคะ มีค่า PM นะคะน้อยที่สุดเลยถ้าจะมีอากาศที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอากาศลำลูกกาเนี่ยค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ ลมเย็นมากเลยไม่มีฝุ่นละอองเลยตามคุณย่ามาค่ะ วันนี้ขึ้นฟรีค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะกดตั๋วฟรีนะคะวันนี้เราจะเดินทางไปที่วัดพระศรีมหาธาตุใกล้ๆนี้เองนะคะสาธิตการเดินทางแล้วก็ใช้ตู้ด้วยนะคะ คุณย่าจะไปวัดพระศรีมหาธาตุนะคะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งถึงวัดพระศรีมหาธาตุนะคะคุณย่าก็กดลงไป วัดพระศรีมหาธาตุจี้กดปั๊บ นะคะก็จะขึ้นเป็นสีแดง
ตั๋วก็จะไหลออกมา
นะคะ เนี่ยค่ะออกมาแล้วค่ะตั๋ว
ใบ
เดี๋ยวคุณย่ากดซ้ำให้ดูอีกทีนะคะ วัดพระศรีมหาธาตุกดปั๊บออกมานะคะแล้วกดจี้อีกทีหนึ่งปุ๊บวัด จำหน่ายบัตรโดยสารโดยเจ้าหน้าที่ นะคะ
อันนี้เป็นเวลาให้บริการ
อ๋
ขบวนแรกและขบวนสุดท้าย
อค่ะ สวัสดิการแห่งรัฐที่ได้จากรัฐบาลเนี่ยนะคะก็สามารถจะมาขึ้นฟรี คนที่พิการก็จะมี ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะมีประตูใช้พิเศษโดยที่ทุกคนจะทราบดีว่าประตูพิเศษคือใครบ้างนะคะที่จะขึ้นประตูพิเศษได้ คนชรานะคะ แล้วก็คนพิการค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ ผู้ที่มีสัมภาระมากนะคะ ต้องลากกระเป๋ามาเช่นบางทีมาจากต่างประเทศหรือว่าจะไปต่างจังหวัดหรือมาจากต่างจังหวัดก็จะใช้ช่องนี้เพื่อความสะดวกสบาย ที่เราจะเข้าไปนะคะแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้แต่แล้วประตูนี้ก็จะเปิดเองคุณย่าจะเข้านะคะ
ใช่
รถไฟฟ้าเนี่ยจะมีสองทางระหว่างนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่ผู้โดยสารมาจากกรุงเทพหรือมาจากจุดอื่นก็ตามนะคะจะมาลงที่ สถานีคูคต รถไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายส่วนทางนี้นะคะก็คือเราจะไปทุกสถานีนะคะคุณย่ามาเรียก็กำลังจะขึ้นไปสถานีนี้แต่ขากลับคุณย่าก็จะกลับมาสถานีนี้เช่นกัน ขึ้นแล้วนะคะ รถว่างมากเลยค่ะ เคลื่อนตัวแล้วค่ะ คุณย่าไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้านานมากเลยนะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อากาศดีมากเลยนะคะสวยมากเลยค่ะวิวด้านนอกนะคะด้านนู้นนะคะเป็นท้องไร่ท้องนานะคะซึ่งคนกรุงเทพจะไม่ค่อยได้เคยเห็นนะคะ คนกรุงเทพจะไม่ค่อยได้เคยเห็นค่ะมีเขียวๆด้วย นะ สวยงามค่ะนี่คือนะคะถนน เส้นทางลำลูกกาค่ะนะคะคนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ อาจจะเป็นบ้านนอกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะวิวค่ะดูสิคะต้นไม้เขียวสวยงามนะคะบ้านมีลำคลอง เห็นไหมคะอันนี้ก็น่าจะเป็นคลองโอ้คุณย่าก็จำไม่ได้เหมือนกันพอขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ มันก็จำไม่ค่อยได้ อันนี้จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะไปด้านหน้าด้านหน้าคืออะไร เนี่ยคืออะไร ไม่ใช่ตรงเขียวๆนี่อะไรคะ เนี่ยค่ะมีดอกบัวนะคะ มีสระน้ำ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กำลังจะเข้า ประตูกรุงเทพด้านหน้าค่ะ ประตูกรุงเทพด้านหน้าก็จะมีของขายมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะประตูกรุงเทพจะมีของขายค่ะเยอะแยะเลยนะคะมีต้นไม้ด้วยนะคะเวลาคุณจะมาซื้อต้นไม้ข้างนอกเดี๋ยวคุณก็มาลงสถานีนี้ได้เลยนะคะขับรถนะคะก็จะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแล้วนะคะ จะมีบอกเพื่อให้เรามั่นใจนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงของการทันสมัยมากนะคะ เราจะไม่หลงสถานีนะคะ จะมีรายละเอียดบอกตลอดเวลานะคะ
แล้วจะบอกได้ว่าประตูเปิด
เขาจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแล้วนะคะ
อันนี้เปิดฝั่งนี้
สถานีต่อไปนะคะ
สถานีต่อไปนะคะ
เรามั่นใจนะคะ
เขาบอกเลยค่ะว่าคือ
คือช่วงนี้เป็นช่วงของการทันสมัยมากนะคะ
โรงพยาบาลภูมิพล นะคะ
เราจะไม่หลงสถานี
นี่ประตูสถานีนี้ประตูเปิดฝั่งนี้ยังไม่รู้
นะคะ
นี่ประตูเปิดฝั่งนี้เขาจะมีบอกเลยแต่ละที่ประตูจะเปิดไม่เหมือนกันได้ว่าประตูเปิดฝั่งไหน
จะมีรายละเอียดบอกตลอดเวลานะคะ เราจะบอก เราจะลงภูมิพลเลยไหม
เนี่ยอันนี้เปิดฝั่งนี้
สถานีต่อไปนะคะ เขาบอกเลยค่ะว่าคือโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ แล้วก็
นี่ประตูสถานีนี้ประตูเปิดฝั่งนี้ยังไม่รู้สังเกตได้ว่าเป็น
นี่ค่ะ
ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ถ้ารถไฟฟ้าที่ขบวนใหม่นะครับ
รถไฟฟ้าที่เขาจะมีบอกเลยแต่ละที่ประตูจะเปิดไม่เหมือนกันสองฝั่ง
เขาจะมีจอบอกว่าเนี่ย
เราจะลงภูมิพลเลยไหม
เราถึงสถานีไหน
ก็ลงได้นะ
แล้วภูมิพลเนี่ย
N20 ส่วน N20 N19 N18 นี่เป็นรหัสที่ใช้เรียกสถานีเป็นศัพท์ทางเทคนิคของทางการรถไฟฟ้าเขานะครับแล้วก็ อย่างที่เราขึ้นมาเนี่ยเป็นหัวขบวนข้างหน้านี่จะเป็นห้องคนขับ รถไฟฟ้านี่จะมีห้องคนขับ2ด้าน ถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับจะเป็นจอบอกว่า เราใกล้ถึงที่ไหนแล้วก็ปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินก็ เผื่อบางคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับขึ้นอย่างเดียวก็มีเหตุฉุกเฉินก็ดึงปั๊บจะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดประตูหยุดขบวน ที่ดูว่าเอาไว้กดเผื่อฉุกเฉิน แต่เนี่ยรถยังใหม่จริงๆครับโฆษณายังไม่มีเลยสักอันเดียวเนี่ยคือรถใหม่ถึงสายหยุดซอย59ที่รู้ว่า
สายหยุดอันนี้คือซอย59เดินเท่ากันแต่ว่าจะไม่มีสกายวอล์ก
ใช่สายหยุดก็คนเขาก็เรียกกันแต่ถ้าคนโบราณก็เรียกซอย59ไง
ซอย59
เครื่องเสียไม่พูดเลย
อ๋อวันนี้เครื่องเสียก็เลยไม่พูด
รถไฟฟ้ามันใหม่มันติดตั้งไม่ทัน
<laughs> ประมาณนั้น
ก็โฆษณายังไม่มีเลยปกติที่จับเนี่ยมันจะมีพวกโฆษณา ลงโฆษณา bts นี่แพงนะเป็นหลายแสนนะเขาบอก
นี่ออฟได้ใช่ไหม พูดเลย
ครับ
พี่อาพูดเลย
เราใกล้จะถึงวัดพระศรีแล้ว ก็ ถึงสายหยุดถ้าคนที่จะมาเดินเล่นโลตัสก็ แนะนำลงวัดพระศรีครับ มันมีสกายวอล์ก เวลาเราตอนเราลงมันจะไปโผล่ตรง ตรงใกล้ตัวสถานีมันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศนะ ตอนนี้มา
UV
ตอนนี้นะครับก็ เท่าที่รู้มานะครับเมื่อก่อนที่บางเขนวาละเท่าไหร่นะ วาละ100,000นะครับแต่ทีนี้ bts ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นยิ่งมันก็คงเกินใช่ไหม เป็นวาละ300,000นะครับปัจจุบันก็ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองของนักลงทุนอีกที่หนึ่งที่ แต่ว่าอย่างว่าแหละครับเป็นที่คนเก่าคนแก่มีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อได้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับถึงพหลแล้วสถานีหน้าก็ เราจะพาเดินชมสกายวอล์กวัดพระศรีกัน ว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับสำหรับนักลงทุนที่คือบังเอิญกดเข้ามาดูช่องนี้นะครับ ก็ คุณนอกจากคุณจะมีเงินคุณต้องหาคนเฒ่าคนแก่ที่เขาขายที่ให้คุณนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วาละแสนแล้ว เป็นวาละ300,000นะครับริมถนนใช่ไหม ริมถนนใช่ไหมวา300,000ครับ ทีมงานได้สอบถามทีมงานมานะครับเพิ่มเติม นี่นะครับจากที่เห็นยังมีที่เขียวๆอยู่
เก็บวิว
เนี่ยเหรอบ้านย่า บ้านครับนี่เป็นบ้านหลังที่ย่าเขาเคยซื้อไว้เมื่อก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ขายไปแล้ว ตอนนี้ขายไปแล้วครับตอนนี้เราไปซื้อที่ใหญ่
วงเวียนที่วงเวียน
เราไปซื้อที่ใหญ่กว่าตรงแถวคูคตแทนนะครับแล้วก็
ไปบอกพี่เดี๋ยวเขาก็ไปปล้น
ขายไปแล้ว แต่ว่าก็ทำพื้นที่ก็มี bts อยู่ศรีมหาธาตุแล้วนะครับ
เป้าหมายค่ะลูก ชานชาลาสถานีไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับ คนที่ลงวัดพระศรีนะคะ ก็คนน้อยมากค่ะนะคะตรงนี้ก็คือขึ้นฟรีนี่ค่ะ วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ วัดเก่าวัดแก่วัดหลวงนะคะวัดพระศรีมหาธาตุนู่นค่ะ เจดีย์ค่ะนะคะ วัดพระศรีมหาธาตุนี่เป็นวัดหลวงนะคะ เป็นวัด ที่บรรจุนะคะ พระธาตุนะคะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะซึ่งสมัยก่อนตรงนี้นะคะเป็นท้องนาหมดเลยนะคะ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงก็มีโรงเรียนสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุและ สมัยเก่าเราเรียกว่าราชภัฏพระนคร ตอนนี้จำไม่ได้แล้วค่ะทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยตรงนี้ก็เป็นพุทธวิทยาลัยค่ะย่านนี้คือถนนแจ้งวัฒนะนะคะขวามือค่ะ ขวามือนี่คือถนนแจ้งวัฒนะนะคะที่จะเลี้ยวเข้าไปสู่ ไปถึงราชภัฏพระนครถึงโรงเรียนวัดพระศรีมหาธาตุจนกระทั่งอีกนิดเดียวก็ถึงถนนวิภาวดีค่ะแต่ตอนนี้เรากำลังจะพาเดินนะคะไปที่ เราจะพาลงบันไดก่อนค่ะลงบันไดเลื่อนนะคะ คุณย่าจะออกแล้วนะคะ ก็จะได้เสร็จสิ้นที่สถานีวัดพระศรีนะคะก็บัตรเสียบตรงนี้ค่ะสำหรับท่านที่ไม่เคยขึ้นนะคะถ้าชมคุณย่าแล้วก็จะได้ขึ้นเป็นหมดเลยนะคะลงไปตรงนี้ปั๊บนะคะปุ๊บนะคะตรงนี้ก็จะแยกออกเป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะนะคะการที่เราได้ออกมาสู่บริเวณ หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศเนี่ยค่ะ นะคะก็ติดกับสถานีตำรวจโรงพักบางเขน เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่โรงพักเล็กๆนะคะ แล้วก็หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนี่นานแล้วค่ะ น่าจะประมาณ40 ปีได้นะคะ อมรินทร์เนี่ยน่าจะประมาณ40 ปีอะค่ะ เป็นสมัยก่อนที่ย่านนี้นะคะอมรินทร์นิเวศหนึ่งนี่ก็เท่ากับว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่มากเป็นอันดับหนึ่งของย่านนี้เลย แต่บัดนี้นะคะก็กลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างขึ้นมาหมดเลย ก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆนั่นเองนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ คือโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เดิมนะคะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เดิมเนี่ย ก็ปักคำว่าปอปาเฉยๆ นะคะ
ทำไมปออ่ะ
ก็หมายความว่าโรงเรียนสมัยก่อนเขาใช้ประถมเดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่าคุณย่าก็ยังไม่ได้เช็คดูว่า ปักอะไรนะคะ เมื่อก่อนนี้อาจารย์ใหญ่ก็ อาจารย์สถาพรสุนทรเกตค่ะเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะคะตั้งแต่สมัยไทยนิยมเปิดใหม่ๆนะคะ ไทยนิยมสงเคราะห์เนี่ย เป็นโรงเรียนที่ สำหรับคนที่ไม่มีสตางค์นะคะก็เรียนได้เรียนฟรีอะค่ะ น่ารักมากเด็กๆที่จบจากตรงนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ดิบได้ดี กันไปมากมายค่ะคุณย่าก็เล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่เป็น คนที่เป็นสมัยของคุณย่า ก็จะได้ระลึกนึกถึงความหลัง เมื่อตอนอดีตค่ะว่าจริงนะ มาเรียเนี่ย แสดงว่าเป็นคนเก่าคนแก่จริงๆรู้จัก ว่า ย่านนี้เป็นย่านยังไงจริงๆนะคะเราก็เป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่จริงๆค่ะนะคะ เราชำนาญพื้นที่นี้มากๆเลยเราถึงทราบว่าบริเวณแถวเนี้ย ที่ดินขึ้นมาราคาอย่างสูงสุดสมัยก่อนที่เรามาอยู่นะคะลาดยางประต่อยแค่2เลนเท่านั้นแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ คุณย่ามาเรียก็เป็นถือว่า เป็นคนผู้สูงอายุคนหนึ่งนะคะ ที่โชคดีค่ะ ที่มีชีวิตอยู่จนถึง วงเวียนหลักสี่ตรงนี้นะคะ เป็นใต้ดินมีใต้ดิน นะคะ ค่ะตึกด้านซ้ายนะคะก่อนที่เราจะลงไปที่พื้นดินนะคะ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นท้องนาค่ะ เป็นท้องนาโล่งมากเลยนะคะ ยังไล่จับ แมงดากันเลยค่ะแมงดาหมายความว่าแมงดาที่มาทานกับน้ำพริกนะคะ มีไฟเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ตั้งมาเป็นชื่อตึกชื่ออะไรนะคะ
Night Bridge
Night Bridge นะคะ
ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม
อันเนี้ยเพิ่งสร้างประมาณไม่เกิน4 ปีนะคะหรูหรามากเลยค่ะนะคะมีแต่คน
น่าจะหลายพันยูนิตเลย
ฐานะ ดีๆอยู่นะคะ
หลายร้อยยูนิต
เขาก็สร้างขยายไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้ก็เขียนว่าหาบ้านแรกใกล้รถไฟฟ้ากลายเป็นทำเลทองอย่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ เป้าหมายของคุณย่ามาเรีย ในวันนี้นะคะ ก็คือ เรา นำขึ้น รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะจากคูคตแล้วเราก็จะมาลงวัดพระศรีมหาธาตุ เป้าหมายของเราก็คือเราจะมาโลตัสกันนะคะเพื่อพักผ่อนแล้วก็ทานข้าวกลางวัน
วันนี้เป็นวอล์ก
คลิปนี้นะคะในวันนี้นะคะคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะกับท่านที่อยู่กรุงเทพที่จะเข้ามาที่ คูคตลำลูกกาหรือทางลำลูกกาทางอยุธยาหรือผู้ที่ไม่เคย ขึ้นมาก็จะสะดวกนะคะชี้แนะทางเข้าทางออกแล้วก็รถไฟฟ้าคันนี้ก็ทันสมัยกับทุกคันนะคะเพราะมีรายการใหม่ๆนะคะที่ขึ้นมาในรถไฟฟ้านั้นคุณย่าก็ขอหยุดคลิปนี้นะคะ บัดนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่าคุณย่าก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะขอไปรับประทานอาหารกลางวันที่โลตัสแล้วพบกับคุณย่านะคะในคลิปดีๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับคุณย่ามาเรียในคลิปต่อไปกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีปีเก่าค่ะ สวัสดีค่ะพบกับคุณย่ามาเรียในวันนี้นะคะที่สถานี รถไฟฟ้า bts เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะตอนนี้กำลังเตรียมกล้องค่ะนะคะทีมงาน กำลังเตรียมกล้องค่ะที่เรากำลังจะขึ้น บันไดเลื่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามคุณย่าต่อไปค่ะ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมีหลายหลากมาก ประชาชนเดินทางกันเยอะเราป้องกันไว้ดีกว่านะคะก็เวลาเกิดเหตุแล้วเราก็ยังได้ดูแลตัวเองด้วยไปค่ะไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเราจะไปทุกสถานีนะคะคุณย่ามาเรียก็กำลังจะขึ้นไปสถานีแต่ขากลับคุณย่าก็จะไปสถานีเช่นกันค่ะ ตามคุณย่าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเราจะไปทุกสถานีนะคะคุณย่ามาเรียก็กำลังจะขึ้นไปสถานีแต่ขากลับคุณย่าก็จะไปสถานีเช่นกันค่ะ ตามคุณย่าไปเลยค่ะ